สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับว่าตามหาไอ้500นะครับวันนี้เป็น EP ที่2นะครับ วันนี้เรามารอ 500X สีขาวนะครับที่ ห้วยแถลงนะครับโคราชเรานัดกันไว้นะครับ ว่าวันนี้เราจะมารีวิวตรงนี้นะครับตรงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอห้วยแถลงนะครับ อีกสักครู่ก็คงจะมาแล้วล่ะครับ ครับ เขานัดกันไว้ที่ตรงปั๊มห้วยแถลงนะครับ ของอำเภอนครราชสีมาอ่ะ มาแล้วครับตอนนี้ 500X นะครับ ที่เรานัดไว้นะครับโอ้โหไฟสีสวยสดใสนะครับ แต่ท่อดังไม่เท่าเวฟนะครับ <laughs> มาแล้วครับ โอ้ของแต่งจัดเต็มนะครับคันนี้ค่อนข้างจะสุดยอดมากครับ ติดปี๊บด้วยนะครับ
ดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเดินทางมาจากไหนครับนี่
โอ้มาไกลเลยครับพี่
มาไกลเลยครับไกลเลย ครับ
จากโอ้
500X เป็นไงบ้าง
ขี่ยาวๆสบายครับ
โอ้หิวยาวสบายนะครับสุดยอดนะครับ เราดูมาดูบรรยากาศรอบคันกัน
แต่วันนี้มาไกลครับเหนื่อยหน่อย
ผมว่าไกลเหนื่อยหน่อยนะครับดูจากทรงผมแล้วน่าจะไกลเหมือนเดิมครับ
โอ้
มาครับครับมาแล้วนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับว่าไอ CB 500X สีขาวคันนี้นะครับสไตล์การแต่งของเจ้าของรถเป็นยังไงเราไปรู้จักเจ้าของรถแล้วก็ดูสไตล์การตกแต่งนะครับไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อปอนครับ
ชื่อปอนนะครับอยู่ห้วยแถลงเนาะ
ครับ ครับ
ครับโอ้รถสวยครับรถสวยดูนะครับรถสวยวันนี้
สวย
ขออนุญาตรีวิวนะครับรีวิวการใช้งานของตัว
ครับผม
CB 500X คันนี้นะครับ
ได้เลยครับพี่ครับสไตล์การแต่งผมก็แต่งตามใจเจ้าของ
ตามใจของนะครับตามใจตัวเองนะประมาณนั้นโอ
นะครับ เดี๋ยว้ไล่ดูทีละนิดแล้วกันนะครับ
ย มาเลยครับ
เริ่มจากชิว นะครับตัวตัดลมนะครับอันนี้สั่งมาจาก Lazada ครับ อันนี้
ถูกๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช้ดีครับบางคนบอกว่ามันสั่น
ใช้ดีใช้ดี สั่นไหมครับสั่นไหม
ก็ มันก็สั่นครับเวลาขับ เป็นเรื่องปกติแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
สั่น อ๋อโอเคครับถือว่าใช้ดีผ่านนะครับ
ครับ ดีครับดี นะครับต่อไปการ์ดแฮนด์ครับ การ์ดแฮนด์ของเจ็ต
โอเคน่าจะเป็นของศูนย์นะครับสไตล์เนี้ย
ครับผมออกมาจากศูนย์ครับ
อ๋อจากศูนย์นะครับ
ราคาก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่า
ก็
รวมไปกับค่ารถแล้ว
ลงไปค่ารถแล้ว
<laughs> นะครับต่อไปครับ
นะครับ แนะนำกลุ่มกันครับแนะนำกลุ่มกันเลย
ครับอันนี้สติ๊กเกอร์กลุ่มครับ
แนะนำกลุ่มนี้เลยครับ
Music Rider โคราชเราครับ ที่
อันทางล่างไม่ต้องแนะนำครับเพราะว่าเราแนะนำไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ
ครับผม ต่อไป crash bar ครับ
จะบา
crash bar บนล่างเห็นไหมครับ
โอ้โหตัวนี้มีทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
โอ้ใหญ่มากเลยครับ crash bar แน่นปัก มีทั้งบนทั้งล่างครับ
แน่นเหมือนคนแล้วอ่ะ
ไม่แน่นเท่าไรครับ
ครับครับสวยๆครับตัวนี้
อันนี้
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ได้มา 6,500 ครับ
6,500 บนล่างเลย
บนล่างครับ
ถือว่าคุ้มค่านะครับ
ครับผม
สีลักษณะสีงานก็จะเป็นสีดำเงานะครับ
ครับ
สวยสวยครับสวย
ต่อมาครับ
มาดูตรงนี้ครับสุดอลังการครับ
ไฮไลท์ครับ
งานสร้างครับ6ดวงครับ6ดวง
ครับอันนี้เป็น L4 ครับ L4
L4 ครับ L4
ครับ ไฟ ลักษณะของ L4 ก็จะเป็นไฟส่องกระจายครับฟุ้งๆ ครับ คนขับสวนมาเนี่ยด่าแม่นะ
ด่าแม่เลยนะครับ
อย่าไปเปิดนะครับ ต่อไป
แม่สะดุ้งเลยนะครับอยู่บ้านนะครับเปิดพร้อมกัน
เขาเรียกว่าทรงอะไรนะพี่นี่
ตรงนี้ทรงน่าจะเป็น ADV ครับ
ทรงใส่ GS อ่ะ
ทรง GS เป็นยี่ห้อของ ADV
ผม ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไร อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์ครับ สีขาว
เรามาดูกันต่อเลยครับ
ครับผมต่อไปครับคู่ล่างครับ เขาเรียกว่าทรงอะไรเนี่ยพี่
อันนี้ตรง L4 ครับ L4
นะนี่ L4 นี่
L4Z L4Z ครับตัวนี้ L4X
อ๋อ 4เฉยๆ
L4X ตัวนี้ L4
L4X นะครับ
L4Z ครับ
ตอนนี้ L4Z วันนี้เป็นลำนะครับ โมผมไม่อยากจะให้ได้ลองมากเลยครับตอนนี้
สุดๆเลยใช่ไหม
ซองแบบว่า ได้หลายเม็ดเลยครับนี่หลายร้อยเม็ดนี่ แสงเป็นลำใหญ่เลยครับ นะก็สปอตไลท์ครับติดทั้งหมด3คู่นะครับ6 ดวง
6 ดวงครับสว่างตาแตกเหมือนเดิมครับ
นะครับ
ติดเลย
ก็การสไลด์
อ๋อ
ครับอันนี้
ของไม่รู้ยี่ห้อจำไม่ได้อ๋อ
ใช้ ไม่ยี่ห้อจะใช้งานดีครับ
มีครับเรามีให้บริการมาเดิมนะครับตัวนี้ก็ติดต่อมา
ครับ
นะครับ
ไป
ถามได้
การหม้อน้ำครับ
ขันมะน้ำ
ของ H2C
P2C ตัวนี้น่าจะมาจากศูนย์
ศูนย์ครับ
โอ้ครั้งแรกที่ซื้อเลยนะครับตัวนี้ก็มาจากศูนย์
จากศูนย์ครับ ต่อไปก็กันแข้งครับ
ขันแข็งตัวนี้ของอะไรครับผม
H2C เหมือนกันครับ
P2C นะครับโอกใหญ่ๆใครชอบโอกใหญ่นะครับบึ้มเลยนะครับนี่ โอ้โห
ต่อมาก็จะเป็นลิ้นครับ
โอ้โหตัวนี้มีลิ้นด้วยครับ
นี่ลิ้นบางโคน ครับผม
ใส่เพื่ออะไรครับ
ใส่เพื่อว่าไม่ให้หม้อน้ำมันเปื้อนครับเวลาเรามันดีดขึ้น
ช่วยได้ไหม
ได้ครับ 100%
ช่วยได้จริง 100% นะครับถือว่าโอเคนะครับ
ครับ ดีครับแนะนำครับ ต่อไปก็ขาตั้งคู่
ขาตั้งคู่ของ
โมโตสกินหรือเปล่า
โมโตสกิลนะครับยี่ห้อนี้ นั่นรถเดี่ยงนะครับโอ้โห
โมโตสกิน ครับ
<laughs> โมโตสกิลครับ มาครับ มารถคันนี้มีปี๊บนะครับโอ้สุดยอดมากครับปี๊บของอะไรครับนี่
คลิป งานจีนครับโลโบ
งานจีนโลโบนะครับโลโบ
ครับแบรนด์โลโบ
อ่ะ
นะครับ
ราคาครับราคาแรงไหมครับ ตัวนี้
ราคาโลโบนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กที่สุดนะครับ
รุ่นเล็กสุด
ที่เบส
กี่ลิตรครับผมเนี่ย ด้านข้างครับด้านข้างกี่ลิตร
ใช้
ใบข้างเนี่ย
จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ก็ สักประมาณ30กว่าเพราะตามท้องตลาดก็ประมาณ38 ลิตรนะครับ
34 ไปครับ ครับ ผมว่ามัน
ตัวนี้เล็ก
ตัวนี้34พี่
ตัวนี้เล็กกว่าปกติ
ครับผมว่า 34แต่ต้องไป search ดูข้อมูลอีกทีนึงนะครับแต่ตัวบน36แน่นอนครับ
อ๋อ ประมาณ36 ลิตรนะครับ
ครับตัวบน36ลิตรนะครับที่เบสนะครับทรงเรียบง่าย
ตรงเรียบง่ายโดนมาเท่าไหร่ครับโดนมาเท่าไหร่ถามกันเลย
3 ใบพร้อม rack อยู่ประมาณ 3 นิด
3,000 <laughs> ดูลักษณะหน้าพูดแรงไม่ได้ครับเมียแล้วเมียรู้นะครับ
ๆครับ ครับ ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเมียรู้
3นิดๆครับ 3 นิดๆ
สามนิดๆครับสามนิดๆพูดไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้นะครับ
ครับ
จริงๆบอกเมียซื้อมา3,000 กว่านะครับ
อันนี้3นิดๆนะครับ
เดี๋ยวมาดูจุดไคลแม็กผมเห็นตั้งแต่มาจอดแล้วนะครับเนี่ยโดนมากเลยครับนี่โดนมากเลยครับตัวนี้ YSS
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนครับ
ที่แรกผมไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเลยครับบอกไว้เลยนะครับอันนี้ฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะครับ ถ้าคนไหนขับ 500x นะ โดยที่ไม่ใส่ปิ๊บเนี่ย ผมบอกเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเหมือนคันนี้ครับไม่เปลี่ยนครับไม่มีเงินนะครับ
จาก ที่ผมเปลี่ยนครับ ใส่2ใบข้างยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับพอมาใส่ใบบนเป็นใบที่3นะแล้วแบกอีกหนึ่งคนครับมีคนซ้อนนะครับผมมีคนซ้อน
โอ้มี
มีผู้กำกับครับ
คนซ้อนนะมีผู้กำกับด้วยนะครับ
ครับ จึงทำให้ผม ต้องหาเปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนเลย
เลยได้ตัวนี้มาครับเป็นตัวรองท็อปครับ G Top G Top ครับใช่ครับ
ใช่ไหมตัวนี้ สีท็อป
ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็น G Sport ครับ
สีแดงนะครับข้างในนะครับ
ครับผม ปรับได้
อ๋อมีตัวปรับด้วยนะครับ
ปรับได้4อย่างครับทั้ง Compression Rebound ครับความหน่วง ความให้ตัวนะครับ30ระดับ30แก๊กนะครับ
30แก๊กนะครับปรับไปสักแก๊กครับตอนนี้
โอ้เอาแบบว่า ละเอียดมากตอนนี้ผมปรับกลางๆครับ
ปรับกลางๆ
อยู่ประมาณ15-16ครับ
15 16รู้ความรู้สึกครับขี่เป็นยังไงบ้าง
แล้ว รู้สึกมันนิ่มขึ้นครับ
นี่ครับ
แล้วก็เข้าโค้งมั่นใจครับ
โอ้ยน่าจะเปลี่ยนนะครับอ่ะโดนไปเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้ หมื่น
หมื่นนะครับหลักหมื่นแล้วครับเมียได้ยินแล้วนะครับหลักหมื่นนะครับตอนนี้
นิดๆเนี่ย นิด
<laughs> หมื่นนิดๆนะครับหมื่นปลายๆด้วยแหละผมว่าหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆครับโอ้หมื่นปลายๆเลยนะครับตอนนี้
เฮ้ยหมื่นปลายพี่ หมื่นปลายครับ
หมื่นปลายๆเลยนะครับ
อันนี้ที่เด็ดครับอยากให้ลองครับ
โอ้ อยากให้ลองครับถ้าใครที่ติดปี๊บแนะนำเลยครั้งล่าสุดครับที่วิ่งไกลแล้วรู้สึกว่ามันขี่ดีขึ้นไปที่ไหนมา
ครับ ใช่ครับ ระยองครับ
ระยองออกทริปกับ
ครับบิ๊กวินโคราช
บิ๊กวินครับโอ้ซัดกันมันเลย
ครับ โอ้โห
นะครับเพราะผมก็หนึ่งในร่วมทริปนั้น
มันเอาไปเชือดครับ
ตามไม่ทัน
เหมือนโดนหลอกไปเชือดพี่
มันโดนหลอกไปเชื่อนะครับสุดยอดมากครับ
ขับสบายสบายขับสบาย ครับไปทริป กับบิ๊กวิงนะครับโคราชไประยองนะครับผม ปิ๊บ3ใบใส่ของเต็มนะครับ แล้วก็มีคนซ้อนอีก1คน ครับ
โอ้ถือว่าจัดหนักครับถือว่าจัดหนักมาก
จัดหนักครับครับ บิดจมปอกครับ
แลนเท่าไรครับแลนเท่าไหร่
ที่ผมได้156
156
ครับ
ปี๊บหนึ่งใบคนซ้อนหนึ่งคนนะครับ
ปิ๊บ3ใบ
ปี๊บสามใบเลยนะครับโอ้โหผมผิดไป
คนซ้อน1 คน
ซัดไป 150 156ครับโอ้สุดยอดมากครับ
156ครับ แล้วก็ปล่อยมันไหลอย่างเดียวครับทีนี้
ปล่อยไหลอย่างเดียวสมรรถนะสุดยอดมากครับโอ้น่าขี่ครับ
<laughs>
ทั่วไปใช้งาน ทำความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ผมว่านะ อันนี้ส่วนตัวนะครับใครที่กำลังมองหารถ 500X อยู่ นะครับความเร็วของ 500X ที่ผมว่า ขับแล้วรู้สึกดีอยู่ประมาณ100ถึง120นะครับรู้สึกดีเลยครับ แบบว่า พูดง่ายๆคือฟินเลยครับ
ฟิน หนักเลยใช่ไหมครับ
ครับ
วิ่งเรื่อยๆ
100ถึง 120
อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันครับเป็นไง ถามจากผู้ใช้งานเลยนะครับนี่
ผมขับ อยู่ประมาณ20หน่อยๆครับ 20ประมาณ20
20หน่อยๆครับ
23 22ครับ กิโลต่อลิตรนะ
กิโลต่อลิตรถือว่าสุดยอดมากครับโอ้สุดยอดครับ
ครับ ไประยองไปกลับ บวกขับเที่ยวอยู่ประมาณ700-800 บาทครับ
เป็นทริปที่หนักที่สุดแล้วการเข็นรถ
ครับ ครับนานที่สุดครับในการขับรถ
สุดยอดครับ
ปี2019แต่ผมออกต้นปี 2020ครับ
อ๋อตัวปี20 ก็ประมาณสัก1 ปีเต็มนะครับรถคันนี้
เกือบ1 ปีครับเกือบ1 ปีแล้ว
หนึ่งเกือบ 1 ปี
7,900 กิโล
900 กิโลถือว่าซัดมาไม่หนักเท่าไอ้แดงนะครับอันแดง4
ครับ
เดือนฟัดไปแล้ว 8,000 กว่า
ไม่มีปัญหาใดๆครับ
มีปัญหาใดๆครับ
ครับอาการที่สำคัญครับสำหรับการขับมอเตอร์ไซค์นะครับอย่างรถ บิ๊กไบค์นะครับ คืออุปกรณ์ safety ครับผมโอ้โห
หมวกกันน็อกต้องมีแล้วครับหมวกกันน็อกต้องมีแล้ว
ครับหมวกกันน็อก
ยี่ห้อโลโบ้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้เอามาติดนะครับสติกเกอร์เหลือนะครับ
หมวกกันน็อก
เลือกใช้
เลือกใช้ครับแบรนด์ บิมูล่า
มิโบล่านะครับสีดำลาย
นะครับบิมูล่า สีดำลาย Kevlar
เคปรานะครับโอ้โหสวยๆเลยครับ
ครับ ครับ
โดนมาเท่าไหร่ครับ
59
59นะครับ 590นะครับ
ครับ ครับอะไร
590บอกเมียไป600นะครับพูดดังไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ ก็ใช้ดีครับ
สวยๆครับสวยๆใช้ดี
ครับ
น่าจะรับสนุนกับ 3K แบตเตอรี่นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อหรือเป็นรุ่นนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน สวยครับเด็ดเลยคันนี้ ยังไม่หมดครับเราไปดูที่หน้ารถนะครับ ตุ้มเมียงกระดอกกระเดียนะครับเนี่ยตุ้มเมียงครับ
โอ้โห อันนี้ตัวจับกล้องครับ
ก็จับกล้องนะครับ
ครับแต่ตัวหนีบขาหนีบผมไม่ได้ใส่มา
อ๋อเห็นมี
ตัวจับ GoPro
เยอะๆอันนี้แล้วครับ
โอ้อันนี้ present ครับ
present เลย
present เลยครับเวลาขับไปไหนเนาะ ขับเร็ว ขับไกลๆนะครับ ตัวนี้เอาอยู่
เอาอยู่ครับ
นะครับ เป็นตัวหนีบโทรศัพท์ ยี่ห้อโปรเมาส์
ราคา โปรเมาส์นะครับโดนไปเท่าไหร่ครับ
โดนไป1ครับ
100 กว่าบาทนะครับ
100 กว่าบาท
ร้อยนิดๆดูใช้งานนะครับโอ้ใช้ไม่เป็น
มันจะมีสลักอยู่ด้านหลังครับ แล้วก็นะครับรูด
โอ้เจ๋งครับเจ๋ง
ครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปครับ
อ๋อตัวนี้
นี่ครับ
ถ้าตัวมาแล้ว
นี่นะครับ ตรงนี้ครับเราเปิดให้ดู
เหมือนกับ เรารีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับว่าตัว 2019 กับ 2020 มันจะมีรูมาให้
ครับเราแค่ซื้อไอ้ตัวเนี่ยครับหัวมาเสียบเลย
อ๋อหัวเสียบติดตั้งเพิ่ม
ใช่ครับ
โดนเท่าไหร่ครับ
200ครับ เป็นวัดโวลต์ครับ
200จะได้ตัวไหนครับคอมเมนต์ด้านล่างนะครับคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่ที่ไหนเราแนะนำได้นะครับว่าเราจะออกอากาศไม่ได้เรื่องของร้านค้านะครับยกเว้นร้านเรา
นะครับ
<laughs> อีกตัวนึงครับตัว 2019 เลยมันจะไม่มีตัว จับบาร์มาให้
ครับ
แต่มันจะเป็นขนาดเล็กสไตล์รถยุโรปเขาบอกว่างั้นนะครับของเดิมมันติดมาตัวนี้ไปติดมาแล้วนะครับ
ครับขนาดเล็กครับ ครับผม
นั่นเดียงอีกแล้วรถนะ
<laughs>
ครับ โอ
บาร์ GPS ครับ
้ บาร์ GPS อันนี้ติดสงสัยติดมานานแล้วครับสภาพการผ่านศึกมาเยอะ
นานครับนานครับ ตั้งแต่ออกรถเลยครับ
ตั้งแต่ออกรถเลยครับเรารีวิวกันก็มาถึงช่วงเวลา ก็ใกล้มืดแล้วนะครับขอดูไฟเลยครับผม
ไฟผมจะเป็น แยกนะครับแยกตัวรีเลย์นะครับ3ชุดนะครับ
สามชุดเลยโคตรสเต็ปนะครับดูลักษณะแล้ว
เราดูคู่ล่างครับ L อะไรนะพี่ L4
L4Z นะครับสำเนา
L4
ปลานะครับ
สว่างตาแตก
ดู ลักษณะแสงนะครับ ลักษณะแสงนะครับมันจะพุ่งกว่าลักษณะอย่างนี้นะครับ
L4Z ครับ นู่นครับพุ่งไปหารถมอเตอร์ไซค์รถกระบะนู่น
นู่นนะครับโอ้สุดยอดนะครับ เลือกใช้นะครับมันมีสองสีเท่าที่เราใช้งานกันอยู่
ไปครับ ไอ้
ตัวนี้ให้แสงฟุ้ง
ให้แสง กระจายเป็นล้ำครับฟุ้ง
ไม่ใช่สิ เป็นลำด้านข้างนะครับของด้านข้าง
ครับเป็นขีดขีดครับเห็นไหม
นะครับเป็นขีดนะครับเอาปิดด้วยครับ
อยู่ด้านหน้ารถ
เห็นไหมครับ ตัวนี้จะติดด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับ ไปตัวบนครับ
ไปครับ ตัวบน
ดูแสงตัวบนครับ
จะเป็นอันนี้จะเป็นฟุ้งครับ ตอนนี้ผมตั้งตัวเนี้ย ตกอยู่ ประมาณ10 เมตร
10 เมตรนะครับดูแสงเลยครับ
ครับ1 2
สว่างนะครับสว่างแต่ตัวนี้น่าจะ L6 น่าจะกินกว่านะครับ ตัวนี้แสงก็ฟุ้งนะครับ โอ้ตอนเปิดกลางคืนนี่ แม่นอนอยู่บ้านไม่สะดุ้งนะครับเนี่ย
มีส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเปิดครับ เปิดก็ต่อเมื่อไม่มีรถสวนนะมีรถสวนผมก็หลบให้เขา
โอเคครับ เราต้องเลือกการขับขี่นะครับว่าเราจะเปิดตอนไหนนะครับไม่ใช่ว่าเรามี10ดวงเราเปิด10ดวงนะครับมี6ดวงเราซัด6ดวงไม่ใช่นะครับก็คือตอนกลางวันเนี่ยก็คือแนะนำเลยเปิดตัวบนกับตัว
ได้ครับกลางวันเปิดได้เลยครับ
ล่างก็เปิดกี่หลอดก็ได้ครับเพราะว่าทำให้รถคันอื่นเห็นเรานะครับเพราะว่าเราใช้ความเร็วนะครับ สุดยอดครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
น้องปอนนะครับที่มาให้เรารีวิวนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์เราแจกกันไปแล้วนะครับตัวนี้แจกก่อนเลยยังไม่ รีวิวเราแจกก่อนนะครับเพราะเรารู้จักกันก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณสำหรับ ให้ มารีวิวในครั้งนี้นะครับครับเป็นยังไงครับการใช้งานแล้วก็การรีวิวของแต่งนะครับการใช้งานประจำวันของน้องปอนนะครับรถ CB 500X 2019 สีขาวนะครับ ตามหาไอ้500นะครับ EP 2 ก็จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe นะครับขอบคุณครับ